ป้าละออพูดสิคะ อ่ะเด็กๆเอามือกำขึ้นมาดิ มีแรงไหมลองกำปั๊มเด็กๆพูดสิคะ อ่ะป้าเพนจะสอนเด็กๆเนี่ยป้าเพนจะทำป้าเพนลองทำให้เด็ก
ต้องแข็งแรงนะลูกตัวหนังสือมันจะออกมาเด่นชัด
ให้แข็งแรงพิมพ์มันจะได้ออกอ่ะป้าเพนลองทำให้เด็กดู
ถ้ากดลงไปตรงนี้
กดลงไปลายมันจะขึ้นสวย
กด อย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นนะคะ กด
สวยเอาล่ะเด็กๆคุณครูตัดเด็กห้าแถว
เปลี่ยนเพื่อนบ้าง
เอากด
มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะ
อ่านี่มา
เร็วแหวน มะเขือลูกเอาอะไรคะปลาหยิบเลยอันไหนก็ได้เร็วกดเลยค่ะกดเลยหนูพิมพ์ไปเลยหนูพิมพ์ไปเลยลูก พิมพ์หนึ่ง
เห็นภาพไหม
อ่าเก่งที่สุดเลยอ่ะเลยค่ะกดเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บแรง
อ่ะปั๊มอีกตรงนี้
อีกลูกอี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 ก จานค่ะใครมีแล้วไปหาแรง
อย่ารีบขึ้นนะคะ
อ่ะ
กดลงมา
เลือกเลย
เก่ง
เลือกเลยเลือก
เพื่อน
เสียงไม่ดังมาทำใหม่ คนไหนนั่งเรียบร้อยมาทำอีกเอาเลือกเลยปั๊ม มากเลย
กดแล้ว
อีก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 
จับเลยจับลงแรงๆกด
เลยเอาเลยครับ
เก่ง
ลงแรงๆอ่ะแล้วก็ปั๊ม
ไซมอน
อีกอีกอีกตรงนี้มาก
ตรงนี้อ่ะ
ปั๊มเลยค่ะปั๊มเลย
ตรงนี้มาก ตรงนี้มากอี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 ก
ปั๊มไว้ตรงที่ว่างๆนะคะอ่ะลงไปตรงนี้
ปั๊ม
ยกขึ้นสิอือหือสวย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 
เอาล่ะเอาวาง ให้เพื่อนเลยให้เพื่อนต่อ
อ่ะเดี๋ยวเอาข้างนี้อ่ะแรงกดกดลงแรงกด
อ่ะ
เออ
ปั๊ม ปั๊ม แรงแรง
นี่อะไรรู้ไหม
อ้าวไหนปั๊มให้คุณครูดูซิฟาซิปั๊มรูปอะไร ปั๊มสวยๆ
มาเลยค่ะใครเก่งมาเลยเก่งที่สุดเลยอีกอีกเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
กดแรงๆลูกกดแรงๆเลยมีแรงเท่าไหร่อ่ะ
มาเลยอ่ะมีมะม่วงมีกระต่าย
อ่ะฟาซิปั๊มสิลูก
มีจานมีมะเขือ
อ่ะล็อกมาปั๊ม
งูเอาอีกเอาอีกหนูเอาอีก
อ่ะล็อกปั๊มเลยปั๊มบนผ้าในที่ว่างๆ
เอาอีกงองู หนูรู้จักไหมงองู
อ่าทีนี้อ่าเดี๋ยวถ่ายรูป
เยอะแยะเลยภาพการ์ตูนภาพอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะให้นักเรียนเนี่ยกดลงไปในแท่นพิมพ์ ครูพิมพ์ปุ๊บกดลงไปเนี่ยมีลายไหมเนี่ยมีลาย เอาครูพิมพ์มีลายไหม ไม่มีนะเดี๋ยวเข้าแถวห้าคน เข้าแถวห้าคนหนึ่งสองสามอย่าแทรกเพื่อน
มาสิคะ ยิงมา
เอาเก่งเก่งเก่ง